สวัสดีครับผม
สวัสดีคร
สวัสดีครับ สวัสัดีครับ
บ
บ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานนะครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ ทุกๆหม่องบ่อนพี่น้องที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับฮอยดินถิ่นอีสาน channel นะครับพร้อมบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับ
ครับ สวัสดีครับผม
มื้อนี้บ่าวดินบ่าวบอยบ่าวโจบ่าวม่วนครับสิพากันมาเลาะเมืองเห็ดนะครับว่าสิมีบ่มื้อนี้เมื่อวานนี่มานอยู่ครับพี่น้องพ่อปู่แม่ย่าเพิ่นเมตตานะครับบ่าวดินก็ขอขอบคุณกำลังใจนะครับจาก เอฟ ซี จากพ่อแม่พี่น้องทางบ้านนำแล้วก็พี่น้องที่ร่วมช่อง YouTube นำกันนะครับที่เขาเป็นกำลังจิตกำลังใจให้บ่าวดินเด้อครับมื้อนี้สิมาเลาะเบิ่งเห็ดอีกนะครับมาลุ้นนำบ่าวดินนะครับว่าสิมีบ่นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานเด้อครับมาลุ้นนำกันครับ สวัสดีคร
สวัสัดีคร
บ
สวัสดีคร
ับ
คัรับ
บ
ห้องไปเดียวก็พอแล้ว
ครับ ตอนนี้บ่าวดินนะครับ
ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ
เอาใบตองฮองก้นกะต่าก่อนครับ แต่พ่อแต่แม่แต่สมัยน้อยๆนะครับ ผู้เฒ่าพ่อแม่เพิ่นว่าเอาใบตองฮองก้นกะต่าจั่งหมานนะครับอ่ามาลุ้นนำกันว่าสิหมานบ่ครับพี่น้องครับ ตอนนี้เรากำลังย่างเข้าดงครับพี่น้อง ทีมงานหากินหยังกะหมานครับ มาเก็บเห็ดกับบ่าวดินบ่าวบอยบ่าวโจบ่าวม่วนเด้อครับ เด้อพี่น้องป้องปายนะครับอาดครับพี่น้อง ดอกแรกแหกหมานของบ่าวดินมื้อนี่ครับนี่ครับ ครับดอกแรกแหกหมานครับผมเบิ่งดอกนี้ครับพี่น้องครับโอ้ฝังขี้ดินอยู่ครับยังแข็งแข็งอยู่พี่น้องครับอ่าครับน้องครับ ดอกนี้ครับพี่น้องครับ ดอกงามๆเลยครับอีกดอกนึงครับให้บ่าวโจตัดขาครับตัดลงต่ำบ่าวโจครับปีนดอกไม้ไปเนี่ยนะครับผมอีกดอกนึงครับพี่น้องครับให้โจเป็นตัดขาครับครับผมดอกงามๆเลยพี่น้องนะครับตัดขาตัดครับผมนี่พี่น้องครับนี่ดอกนึงครับ ดอกแข็งๆตันๆเลยพี่น้องครับอาใส่ตาก็จุครับโอ้คือดอกง่ายพี่น้องครับสองดอกครับพี่น้องเอาดอกตูมก่อนเราจุอ่า ครับครับ โอ้แข็งเบาๆจั่ว
เฒ่าเฒ่าวะ
โอ้ได้อยู่ได้อยู่ ครับผมครับเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ เก็บเห็ดกระเบาดินครับ ครับ พี่น้องใบตองตุนๆครับ ปาด ดอกของใหญ่เลยครับ นี่ครับ แป้งครับ โอ้ดอกงามๆเลยพี่น้องครับ นะครับ
มันเฒ่าจนเปื่อย
โอ้เห็ดไข่ขาวพี่น้องเห็ดไข่พ่นครับ อ่า ตัดขาตัดขาไปพี่น้องมั้งโอ้ครับ ดอกนี้ครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ นี่พี่น้องครับ ดีอยู่ใต้ใบตองครับ นี่ครับผม ครับ ดอกนี้ครับพี่น้องครับ โอ้ขาตันๆเลยครับพี่น้องครับคุณเบาโจดอกหนึงคุณ นี่ดอกนึงครับพี่น้อง อันนี้ดอกนึงครับพี่น้องครับ นี่ ครับผม ดอกตุ้มครับพี่น้อง ครับ ครับ นี่ครับดอกหนึ่งครับพี่น้องครับ ครับ ครับพี่น้อง
บ่ได้ มันแตกอยู่จั่งซั้นเด้ออ้วน
นี่ดอกนึงครับ ครับ ตุ้มๆเลยครับพี่น้องครับ ตุ้มๆนะครับพี่น้อง
เออ
นี่ครับ
ดอกงามแท้
งามอยู่
ข้างเทิง
ครับ มาเอามาเอาเห็ดนี่ก่อน ครับผม อันนี้ก็ขาวครับพี่น้อง นะครับ นี่ครับพี่น้อง ดอกตุ้มๆเลยพี่น้องครับ อันนี้เป็นเห็ดกอแดงขาขาวครับพี่น้องผม เห็ดกอแดงไงครับ อันนี้เป็นดอกตูมเพิ่นครับ นี่ครับผม ดอกตุ้มๆใหญ่ๆเลยครับ นะครับ ดอกนี้ครับพี่น้อง อันนี้ขาขาวนะครับ ครับผม โอ้เห็ดทานตีนตำครับพี่น้อง ดอกบักไงเลยครับ โอ้ตัดขาเบาเจอตัดขา ครับผม ครับ เห็ดทานเอาไปหนึ่งครับแสบๆเลยพี่น้องครับผม ดอกนึงครับพี่น้องครับ หนึ่งแสบๆเลยเด้อครับพี่น้องครับ ครับ โอ้ยดอกบางใหญ่ขาตันๆเลยครับพี่น้อง ครับผม นี่ดอกนึงครับพี่น้องครับ เอาดินเอาไปแช่น้ำเกลือแล้วก็ล้างดีๆพี่น้อง หนึ่งที่ซึ่งครับอู้เหนียวนะครับครับผมแสบๆเลยครับนี่ดอกนึงครับพี่น้องครับ
สองดอกโอ้เถามัน
รถขาว ครับผม ครับอุ้ยเห็ดกอแดงครับ นะครับ ไข่เขียวครับ เริ่มบานแล้วพี่น้องครับ ครับ อือดอกนี้พี่น้อง ดีไม่แก่ครับ ไข่เขียวครับไข่เขียวพี่น้องครับ เปิดกระมังกัง
โอ้
แกงสว่าง โอ้เสียงปุบ เสียงปวกห้องพี่น้อง เสียงปวกเคลื่อนไหว เห็ดตองพุ่นๆครับ ว้าวเห็ดกอขาวครับ ดอกงามๆเลยพี่น้องครับ นี่ดอกนี้ครับ โอ้นี่อุ้ยมันกำลังขึ้นมาโจ ดอกตุ้มๆกำลังขึ้นก็มีนี่ นี่ ขาขาวๆเลยพี่น้อง นี่ดอกนึงครับ ครับ แม่นอีหยังเอ่ยแม่นอีหยังเอ่ยน่า โอ้ยดอกนี่พี่น้อง นี่ครับ ขาตันๆขาวๆเลยครับพี่น้อง นะครับ อืมดอกนี้ครับพี่น้องครับโอ้ ปาดขามันคืองามแท้ มึงเนี่ยพี่น้อง ขาตันๆเลยครับพี่น้อง ดีอยู่ในดงในป่า โอ้ย กล่องกับเขามาอยากๆพี่น้องเอ้ย โอ้ยนี่ดอกนึงพี่น้อง เธอรี่อยู่ในดงในป่านะ นี่ครับ ครับ นี่ครับดอกนึงครับ โอ้ยดอกนี้คือเลียสลาดเอาให้เพิ่นเป็นเสียซะ ดอกนึงครับพี่น้องครับ ครับ อืมพี่น้อง ซ่อนอยู่ใต้ใบไม้ครับ นะครับ อันนี้ก็ขาวพี่น้องก็แดงขาขาวครับ ดอกงามเลยครับ พี่น้องอีกดอกนึงครับ โอ้ยโอ้ยเป็นเงาอยู่ เอาโจ คุณ โอ้พี่น้อง ดอกตูมเป็นเงาเลยครับเนี่ย นี่ก็ขาขาวครับพี่น้อง ก็ขาขาวครับ ดอกแข็งๆนะครับ มาเด้อครับเก็บเห็ดกับเบาดินครับผม นี่ครับ พี่น้อง สีได้บ่น้อครับดอกนี่ หลีอยู่ใต้ง่าไหม โอ้ พอได้พอได้ครับพอรุ่น ครับ แห้งแก่แห้งแสบพี่น้อง นี่พี่น้องครับ งานพี่น้องดอกบางไงเลยครับ อุ้ยขาขาวๆเลยครับพี่น้องพวกนี้ สี ไหนว่าพี่น้องนี่ ไหนอยู่ครับ ดอกนี้แม่งกินเพิ่น แต่ก็ยังแข็งๆอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้พี่น้องดอกนี้ครับ บานเพ้อเบ้อเลยครับ
อุ้ยดอก
นี่ครับ
คอยคอยเตะไป
พี่น้องดอกตูมครับ โอ้สองดอก นี่ครับ สองดอกครับพี่น้อง เธอลี่อยู่ในใบตอง เธอซ่อนความสวยอยู่ในใบตองโอ้ขาตันๆเลยพี่น้องมึงเนี่ย นะครับ เห็ดแป้งครับเห็ดข้าวแป้ง อันนี้เพิ่นรุดออกครับ รุดออกเครื่องหนึ่งครับ เห็ดทานเห็ดทานพี่น้องครับ เห็ดหยังบาวดินก็เอาได้พี่น้องก็กินได้ครับ พอเขาได้มาดงแล้วนะครับเขาเก็บเอาเลยพี่น้องครับ อ่าครับผม ทานครับพี่น้องครับ ครับผม นี่เห็ดทานดอกนึงครับ ครับผม โอ้ยไข่ครับ อุ้ยดอกนี่ตุ่มๆงามๆเลยพี่น้องครับ ครับ ดอกนึงครับ เห็ดก็เริ่มบานแล้วครับมือนี้ครับ นะครับ ครับ พี่น้องครับ พี่น้องครับ ครับผม ฟังข้างมันนี่ครับ นี่ครับ นี่อยู่ใต้ใบตองนี่อยู่ใต้ใบตอง นี่ครับผม อู้ให้เขาไข่ครับ ต่อไปตัวตัดครับ อู้ดอกนี้พี่น้อง ตุ่มๆเลยครับ นี่ครับ เห็ดเขาไข่พ่นครับ ครับ เห็ดไข่เขียวครับพวกนี้ โอ้ยหมันละครับหมันแล้วครับเบิ้ง โอ้พี่น้องพี่พี่โอ้ยสองดอกครับ สองดอกครับอีกดอกนึงครับ นี่ครับ แมนบอครับแมนบอแมนบอพี่น้องนาน แมนอยู่ครับนี่ครับ
เนี่ยเขาตัดตัดไปเลย
โอ้ยขา ขาตันๆงามๆเลยพี่น้องมึงเนี่ยครับ อะไรเอ่ยตุนตูนเนี่ยแมนอยู่บ่โอ้นี่ดอกนึงครับ เนี่ย อยู่ใต้ใบตองครับ นี่อยู่บ่เบาโจทางหมด นี่ดอกนึงครับพี่น้อง ไข่เขียวครับเห็ดไข่เขียว ขาบักไงงามๆครับนี่พี่น้อง <laughs> บ่าวดินหาเห็ดไข่มาพอต้นอีพุกครับ นี่ต้นอีพุกหรือว่าต้นบุกนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นกะบานนะครับแล้วมีแมงกุจีมาอยู่นะครับ สมัยบ่าวดินหน่อยๆก็มาเก็บกุจีอยู่ดอกอีพุกตรงสิละครับ อีสานบ้านเฮาธรรมศาสตร์สรรสร้างครับอู้พี่น้อง เห็ดกอสมาดอกไงเด้อพี่น้องครับ นี่ครับ
งามเลยครับ
ดอกนึงครับ
เพียบ้างครับ
นี่ครับ ครับผม
ที่
นี่ดอกตันๆครับพี่น้อง นี่ครับ ครับ กับผมสรุปผลงานการหาเห็ดของบ่าวดินนะครับบ่าวบอยบ่าวโจบ่าวม่วนครับ
ใช่เอ็กซัน
พี่น้องครับเห็ดครับ มีเห็ดไข่เห็ดกอเห็ดไข่เขียวเห็ดไข่ขาวครับพี่น้อง
มื้อนี้หมานอยู่ครับพี่น้องครับผม
มันคือเก่าครับพี่น้องครับนี่ครับ
ไข่ขาวครับ
ครับ
ไข่โพ่น
เห็ดไข่พ่นครับ ขอบคุณนะครับพี่น้องขอบคุณ เอฟ ซี นะครับขอบคุณอีพออีแม่จากข้างบ้านนะครับแล้วก็พี่น้องทั้งฝั่งลาวครับพี่น้องทั้งต่างประเทศต่างแดนนะครับ บ่าวดินนะครับฮอยดินถิ่นอีสานนะครับฝากวิถีชีวิตการหาอยากหากินแบบนี้นะครับของลูกหลานบ้านฮอยดินส่งเป็นตัวแทนความคิดฮอดคิดถึงนะครับไปทางหาไปทางพี่น้องทางต่างแดนเด้อครับมีกำลังใจสู่เวียกสู่งานนะครับมื้อนี้ได้เพราะอยากเพราะกินบ่าวดินเอากระตาใหญ่มากครับ
ตามกระตาหน่วยใหญ่เลยครับมื้อนี้ครับ
ซื้อมาใหม่ครับบ่าวบอยกับซื้อมาใหม่พี่ของบ่าวบอยครับ ซื้อมาว่านนี่ครับมาคือกันครับพี่น้องครับ
เต็มตาเลยคร
ครับขัอบคุณ
บ
เอฟ ซี ขอบคุณพี่น้องเอ่ยไอ้ไส้ยิ่งตลอดจนพี่น้องห่วมช่อง YouTube น้ำกัน ให้พี่น้องร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะครับ อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคน สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย